สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Nerf ปืน Nerf นะครับ มาเป็นก็ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอเค
อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
อือฮึ
ผมไปซื้อมาจาก ผมไปซื้อมาจาก
น้องอะไรครับ
เอ็ม
ฮะ
อาร์ ดี ไอ วาย
อ่าโอเค
น้องน้องบังแกะก่อนเลย
น้องอยากเห็นบ้างอ้าวน้องมาช่วยลุ้นกับบังหน่อย
มา เดี๋ยวมันจะแกะ
บังช่วยน้องเลยบังให้น้องเลยมังนะป้าป้าบอกว่าถ้าถ้าเราซื้อเราต้องแบ่งเล่นกัน
อ๋อโอเค
เราต้องแบ่งกัน
อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นของบังกันก่อนลูก
โอ้ตึดตึดตึด
เออ
เน่เน่เน่
ตู
โอ้
ม
โห
นี่กระสุนมะ
ฮะ
นี่คือกระสุน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
นี่กระสุนกี่นัดลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบนัดครับ
โอ้โห
น้องลองนับดูสิ
ครับ
มา
หนึ่ง
อ่ะเรามาเริ่มเล่นกันเอ่ยใส่กระสุนตรงไหนเอ่ย
เดี๋ยวบังจะลอง ใส่กระสุนเดี๋ยวบังลองดูก่อนบังเล่นครั้งแรกอันเนี้ย
ครับ เอาบังเพิ่งเล่นครั้งแรกเหรอ
มีทั้งหมดสิบนัดใช่ไหมทุกคน
ครับ
มาเดี๋ยวบังตรงนี้เป็นที่ใส่กระสุนสำรองนะ
ครับ
เขาอยากถ้าผู้ชมซื้อไปอยากกดลงไปนะแบบใส่พอพอดีมันไม่ต้องกดเข้าไปแบบให้มันโผล่ออกมาก่อนให้มันโผล่ออกมาด้วยและพอใส่เสร็จแล้วนะครับเนี่ยใส่ตรงนี้มาเดี๋ยวบังจะมาทดสอบเวลาเล่น เราต้องชักตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยมันจะเป็นที่ให้ดึง
ดึงอ่า
มันจะแข็งนิดนึง
อ่าดึงนั่งดึงแคลกอ่าแสดงว่าได้แล้วแล้วก็ยิงเลยใช่ไหมเล็งที่เป้าโอ้โห
มาน้องลองยิงมั่งแต่บังบังยิง
คนละสี่ครั้งลูก
หนึ่งอ่ะ
เอา
อ๋อบางใจดีบางให้น้องเล่นก่อนโอ้โห
น้องยิง
เล็ง
ต้องทำ
เล็งด้วย
บังน้องถ้า
อือหือ
มาทีนี้น้อง
แรงมาก
ทีนี้น้องขอชักได้ไหมอ่ะ
ให้น้องลองดูด้วย
ทีนี้ทีนี้น้องขอชัก
เอาน้องดึง
น้องขอน้องชัก
น้องดึงไหวไหมอ๋อเก่งอือหื
น้องแบบเหมือนถ้าไม่สะดุ้งเลยดูบังนะ
อ อ่ะ
ขนาดบังยังสะดุ้งเลยมานี่แรงมากแรงจริงโอ้
โอ
แรง
้
แน่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องขอยิงอีกครั้งนึงได้
เดี๋ยว
เอ๋แม่มาบอกแล้วให้ซื้อเหมือนกันน้อง <laughs> ซื้อหุ่นยนต์อ้าว
ไหมอ่ะ บังบอกแล้วไม่ ไม่น้องบัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อม
น้องแค่อยากให้เฉยๆ
อ๋อน้องแค่อยากลองเฉย
มาน้องขอลองยิงมั่งน้องขอเป็นนะ
ๆครับโอ้โห อ่ะป้าอยากเล่นด้วย นี
แรงมาก
่ เอากระสุนที่น้องเลยป้ากระสุนที่น้อง
นี่เอานี่น้องมีอยู่
มาตรงนี้ไปเลย ตรงนี้แรง
โอ้โห
น้องขอเล่นมั้ง
มาบังก่อน ดูนะ
<laughs>
น้องขอทำนะ
มา
มา
คุณไล่หมดเลย ใส่ให้หมดเลย
บังไหน
แล้วเดี๋ยวน้องก็เล่นให้หมด
เอาบังเล่น
อ๋อเอาแบบเร็วๆเหรอ
บังเล่นไม่หมดเลยนะแล้วก็น้องเล่นแล้วก็
ดูนะนะ
ก็บังเล่นเร็วเล่น
นี่ ดูความแรง
ครับ อือหื
มาน้อง
นี่บางไม่พูดเล่นแรงจริง
อ
หยุด
โอ้โห เอาใหม่
ใครดูคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปหากิจกรรมเล่นกับปืน Nerf นะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บาย เดี๋ยวผมจะไปทำอีก